วันนี้ก็จะมาสอนสร้างรายได้จากเว็บ Involve Asia นะคะ ก่อนอื่นก็เข้าไปในเว็บแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นกดที่ 3 แถบข้างบนแล้วเข้าไปที่โปรโมชั่นสร้าง deep link ก็จะยกตัวอย่างจากแอป Shopee ละกันเนาะง่ายดีนะคะ เราจะมาโปรโมทตัวลิปบาล์มตัวนี้กันนะคะ เนื่องจากมันน่ารักแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกหลายๆคนอาจจะสนใจ หลังจากนั้นเรากดที่แชร์นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ และเข้าไปที่ Safari นะคะ เพื่อตรวจสอบว่าเข้าไปแล้วมันไปอยู่หน้าร้านหรือไม่อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นคัดลอกลิงก์แล้วก็วางลงไปนะคะ แล้วก็กดที่ Shopee เนาะ สร้างลิงก์ของเราด้วยนะคะ กดคัดลอกแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บไปที่เพจของเรานะคะ เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าแล้วก็พิมพ์อะไรนิดหน่อย อย่างเช่นพิกัดแล้วก็วางลิงก์ของเราลงไป มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เขากดลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปกดสั่งได้เลย แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่เขาเนี่ยซื้อผ่านการโปรโมทของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขยันลงนะคะ ใครที่ขยันที่จะโปรโมทนะคะ เราก็จะยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่เราโปรโมทนั่นเองค่ะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปทำตามได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ